สวัสดีครับผมสายที่มิวสิคครับอยู่กับกีตาร์วินเทจสวยๆกันต่อนะครับผมโอเคไม่ได้ลงให้ต่อเนื่องนะครับผมลูกค้าก็ทักกันเข้ามาเยอะเลยนะครับพอดีว่าเพิ่งกลับมาจากรับเด็กๆอ่าอันอันนี้ผมแจ้งไว้ก่อนนะไอ้ก่อนที่ลูกค้า อ่าลูกค้าที่จะเข้ามาลองสินค้าเข้ามาดูสินค้าที่ที่ที่บ้านนะครับผมฝากให้ลูกค้าดูหน้าเพจนิดนึงเพราะว่าบางตัวที่ลูกค้าดูไว้แล้วจะเข้ามาลอง บางตัวผมก็ปิดไปตัวไหนที่ปิดไปผมก็จะแจ้งปิดหน้าเพจนะครับผมเพราะว่ามันจะได้ไม่เสียเวลาลูกค้าอย่างเมื่อกี้ก็ลูกค้าก็มาช่วงบ่ายสามครึ่ง คือมาไม่ได้นัดหมายบอกให้ตอนเช้าว่าจะมาแต่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาตอนไหนเพราะว่าช่วงบ่ายสามกับห้าโมงอ่ะผมจะไม่อยู่นะครับผมเพราะออกไปรับอ่าออกไปรับเด็กๆนะครับที่โรงเรียนนะครับผม โอเคแล้วก็ตัวที่ลูกค้าดูไว้ลูกค้าต้องโทรเช็คก่อนนะว่าตัวไหนยังอยู่ตัวไหนไม่อยู่ลูกค้าตามหน้าเพจก็ได้นะครับผมอย่างหลายๆตัวที่ผมลงไปตั้งแต่เช้าอันนั้นก็ปิดไปหมดแล้วเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมโอเคตัวต่อไปกันเลยเดี๋ยวตัวนี้ ใครอยากได้ takamine เอาไว้เล่นบ้างเอาไว้เล่นออกงานหรือไว้ใครอยากได้แบรนด์ดีๆเอาไว้เล่นนะครับผมตัวนี้ก็อีกตัวที่น่าเล่นเหมือนกันนะครับผมตัวนี้เดี๋ยวผมให้ดูเคสก่อน อ่าเดี๋ยวผมให้ไปกับเคสใบนี้เลยนะครับผมเป็นเคสของ takamine เลยนะครับผมอ่าเคสสวยนะอาจจะมีมือสองนะครับผมอาจจะมีบ้างอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูก่อนเดี๋ยวค่อยมาดูกีตาร์นะครับผม อ่าอันนี้คือด้านหน้านะครับสวยเลยด้านข้างอ่ะมันก็อาจจะเป็นพวกสึกแบบเนี้ยเห็นไหมมันจะเป็นสึกสึกแบบเนี้ย อ่าเนี่ยมันก็ก็เท่ดีอ่าวินเทจดีผมเป็นมือสองนะครับผมอย่างด้านหลังก็เจ็บนิ้วมากเลยด้านหลังมันก็อาจจะเป็นพวกแบบเนี้ย โอเค ก็คือมันก็ไม่น่าเกลียดอะไรนะครับผมก็ถือว่าสวย เอาจริงๆเคสใบเนี้ยถ้าขายจริงๆถ้าเป็นของ takamine ด้วยสภาพเนี้ยถ้าขายจริงๆก็มีไม่ต่ำกว่า สองพันห้าร้อย อยู่แล้วนะครับผม ก็ประมาณนี้แหละก็อ่าเนี่ยประมาณเนี้ยมันจะเป็นพวกลักษณะนี้จุดนี้สองจุดนี้นะครับผมเนี่ยพวกหนังมันขาดเลยเล็กน้อยๆอ่ะ แต่ก็ไม่น่าเกลียดครับไม่น่าเกลียดโอเคประมาณนี้อันนี้ด้านหลัง มีปุ่มวางด้วยนะครับผม โอเคอ่ะอันนี้ให้ดูเคสแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูตัวกีตาร์กันต่อเลย เจ็บนิ้ว จริงๆผมไม่ค่อยอยากจะเล่นกีตาร์เยอะเพราะว่านิ้วผมไม่ค่อยดี มาบานพับใช้ได้ทุกอย่างเลยนะครับผม ชอบมากเลย โอเค มาแล้ว อึ๊บ อ่า ตัวนี้จะเป็นกล่องเคสใบนี้จะเป็นกำมะหยี่สีเทานะครับผม สวย สวยมาก อ่ะ ขออนุญาตวางกีตาร์ก่อน เอากล่องเคสไปเลยนะ ขออนุญาตขายพร้อมกล่องเคสนะ บางทีมันก็ดีเวลาส่งของมันจะได้ช่วย soft ด้วยนะครับผม มันก็ <laughs> มันจะได้ soft ผมด้วย เวลาส่งของไปจริงๆมันไม่มีแตกหักหรอก ผมแพ็คให้อย่างดี ปิ๊กอยู่ไหนวะ อ๋อ ตัวนี้จะเป็น พี ที หนึ่งศูนย์หก นะครับผม อ่า สวย takamine Japan ขออนุญาตตั้งเสียง จริงๆผมขึ้นสายไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว คือมันมีหลายท่านอ่ะชอบ เอ่อ ผมลงรูปไว้เมื่อคืน ผมเพิ่งได้มาเมื่อคืน คือผมยัง ผมยังแจ้งราคาไม่ได้ อันนี้ต้องขอโทษด้วยนะสำหรับท่านที่ทักเข้ามาถามเรื่องราคา เดี๋ยว เดี๋ยวผมลงให้ชมพร้อมๆกันดีกว่า บางทีกีตาร์ผมยังไม่ได้ set up ยังไม่ได้ขึ้นสาย ยังไม่ทำความสะอาด ผมไม่รู้ว่ามันจะมีตำหนิอะไรยังไง ผมยังบอกราคาไม่ได้ โอเค จริงๆ takamine จริงๆขายแบบไม่ต้องไม่ต้องทำรีวิวก็ได้นะ ถ้า <laughs> เอาจริงๆเลยแบรนด์นี้มันตอบโจทย์ได้ดีอยู่แล้ว ตัวนี้เป็นไฟฟ้านะครับผม ไฟฟ้าใช้งานได้ปกติทุกอย่างเลย เช็คทงเช็คถ่านได้หมดเลยนะครับผม โอเค เสียบสายแจ็คก่อนลืม อ่า ขึ้นแล้ว ถ่าน มีถ่านอยู่ อันนี้เป็นเสียงเปล่านะครับ <coughs> ขออนุญาตเปิดแอมป์ก่อน ผม ผมใช้แอมป์โหลมากเลย ซื้อมาตัวละเก้าร้อยเอง <laughs> เดี๋ยวลองฟังเสียงกันดู มี volume เบสกลาง mid เบส เสียงเบสออกดีมาก หายนะ เดี๋ยวลดเบสหน่อยแป๊บนึง อันนี้แหลม ภาคไฟฟ้าของ takamine ทำออกมาค่อนข้างที่จะดีนะ นิ้วผมไม่ค่อยดี <laughs> มันกดสายหนักๆไม่ได้ ตัวนี้ผมขึ้นเป็นสายเบอร์สิบเอ็ดให้นะ โอเค ขออนุญาตปรับแป๊บหนึ่ง ผมชอบปรับให้เล่นเหมือนในร้านนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ่า แบบนี้แบบนี้ มิดขึ้นเยอะๆหน่อย หรือถ้าใครชอบแบบนิ่มๆ ก็เอามิดลงนิดนึง อ่า ประมาณนี้ ประมาณนี้ แป๊บหนึ่งนะ โอเค ประมาณนี้นะครับผม อันนี้เป็นเสียงที่ผมเล่นผ่านตู้แอม ผมชอบเล่นแบบนี้มากกว่า โอเค อันนี้จะเป็นเสียงที่ผมเล่นผ่านตู้แอม อ่ะ ทีนี้ขออนุญาตปิดแอมก่อน เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกีตาร์สดๆกันดู อันนี้คือเสียงกีตาร์เปล่านะครับผม อันนี้คือเสียงกีตาร์เปล่านะ อ่า อยู่ที่ประมาณนี้ เดี๋ยวขออนุญาตใช้คาโป้เล่น ผมชอบเล่น ผมชอบเล่นเวลาเล่นกีตาร์ผมชอบใช้คาโป้ อ่า เดี๋ยวขออนุญาตเปิดแอมป์ก่อน นี่ โอเค ประมาณนี้เนาะ เจ็บนิ้วแล้ว <laughs> มา เดี๋ยวเรามาดูสภาพกันเลยนะครับผม สภาพของกีตาร์ เดี๋ยวขออนุญาตถอดสายแจ็คออกก่อน อ่า พี ที หนึ่งศูนย์หก นะครับผม ตัวนี้โดยรวมแล้วก็ถือว่าสภาพดี สภาพดีนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมไล่ให้ดูตั้งแต่หัวเห็นไหมเอ่ย มันจะมีฝ้าตรงขอบขอบนี้ อาจจะมีบ้าง แต่ก็ฝ้าไม่มีผลกับเสียง เล่นไป นะครับผม ไม่มีผลกับเสียงครับ สายที่ผมขึ้นให้จะเป็นสายเบอร์สิบเอ็ดนะครับผม นี่สภาพดีมากเลยนะครับผม อ่า ผมผมไล่ให้ดูตั้งแต่หัวเลยดีกว่า อ่ะ ตรงขอบขอบ อ่ะ ลูกค้าก็ดูไปด้วยนะครับผม รายละเอียดทุกอย่างผมจะอธิบายลงไว้ให้ในคลิปนะครับผม แล้วก็ดูภาพประกอบไปด้วยนะครับ คือเราขายของเราไม่ไม่ปิดบังกันนะ มีตำหนิอะไรตรงไหน เราจะแจ้งกันทุกจุด นอกจากว่าผมยังมองไม่เห็นลูกค้าก็สังเกตเอาในคลิปนะครับผม ผมค้าขายเป็นคนตรงไปตรงมานะครับผม โอเค อ่า ผมไล่ตั้งแต่หัวตามนี้เลย ลูกค้าดูไปด้วยนะ ลูกบิดจะเป็น takamine อ่า คอจะเป็นมอฮอกไม้เนื้อแข็งนี้ คอสวยมากนะครับผม เป็นลาย อ่า ไม้เข้มแบบนี้เลย ไม่มีริ้วรอยนะ ไม่มีครับผม ไม่มีริ้วรอยเลย สวย มีที่ห้อยสายสะพาย ด้านหลัง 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 ตัวนี้ back and side จะเป็นมอฮอกกานี สวยมากเลย ก็ เดี๋ยวแป๊บนึง มันก็จะเป็นพวกขนแมวอะไรประมาณนี้ เออ เนี่ยเนี่ยขนแมวแบบนี้ทั่วไป แบบเนี้ย แบบเนี้ย อ่ะ ลูกค้าดูไปด้วย อ่า แบบเนี้ย เนี่ย แบบเนี้ยเลย เนี่ย สวย แต่ที่จะเป็นพวกขนแมวแค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรมาก ข้างๆนะครับผม ตามนี้เลย อ่ะ มันจะมีฝ้าจางๆ จริงๆฝ้ามันแทบจะมองไม่เห็นหรอก แต่ว่าผมพยายามส่องไฟให้มันเห็นชัดๆนะครับผม เนี่ย ฝ้าจางๆแค่นั้นเองนะครับ อันนี้ก็เสียบสายแจ็คได้เลย ฝั่งนี้ไม่มีนะครับผม ฝั่งนี้สวยเลย เอาไปขัดอีกอีกทีนะ เอาไปขัดนิดนึง ตัวนี้ก็ใส่ถ่าน เก้าโวลต์ ผมยังไม่ได้ขัดนะครับ สภาพข้างหน้าตามนี้เลยสวยนะครับผม สีออกจะออก sunburst เหลืองๆ ตามตามในคลิปเลย สีสวยครับ สีสวย อาจจะมีพวกเอ่อขาวๆอะไรแบบเนี้ย มันเหมือนติดสีนะ หรือหรือติดอะไรผมไม่แน่ใจลูกค้าดูเองแล้วกัน เนี่ยอาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆทั่วไป ก็โดยรวมแล้วไม่น่าเกลียดครับ โดยรวมแล้วก็ถือว่าสวยเลยนะครับผม ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สิบสาม นะครับผมให้ไปกับกล่องเคสคู่ตัวของ takamine เลย หมื่นสามพัน ค่าจัดส่งแบบโอนเต็ม หนึ่งร้อยแปดสิบ เก็บปลายทางก็ สองร้อยห้าสิบ เหมือนเดิม กรณีที่เก็บปลายทางก็มัดจำห้าร้อย ส่วนที่เหลือจ่ายหน้าบ้านของลูกค้าได้เลยนะครับผมสนใจทักแชทกันเข้ามานะครับผมฝาก takamine PT หนึ่งศูนย์หก สวยๆอีกตัวหนึ่งพร้อมกล่องเคสนะครับผมถ้าเจอในเพจในกลุ่มก็ทักแชทกันเข้ามาถ้าเจอใน YouTube ลูกค้าสามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับผมให้สำหรับคนที่พร้อมสนใจก็ทักแชทกันเข้ามาขอบคุณมากครับสวัสดีครับ